อย่างไรนะคะ คือทะเลแดงหรือที่เรียกว่าเรดซีเนี่ย ตั้งอยู่ตรงช่องน้ำของมหาสมุทรอินเดียนะคะ ซึ่งจะ กั้นระหว่างแอฟริกาแล้วก็เอเชีย คือถ้าจะผ่านไปทางเรือสินค้าที่จะผ่านไปทางแอฟริกาเนี่ยก็จะต้องผ่านทะเลแดงนะคะ รวมถึงที่ที่จะไปทางยุโรปแล้วก็อเมริกาเหนือฝั่ง East Coast นะคะ เอ่อที่เมย์อยู่เนี่ยเป็นแคลิฟอร์เนียถือว่าเป็นฝั่งเป็นฝั่ง West Coast นะคะคนคนละฝั่งกันเป็นฝั่งแปซิฟิกมหาสมุทรแปซิฟิกส่วนทาง East Coast จะเป็นมหาสมุทรเอ่อแอตแลนติกนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะตรง ทะเลแดงเนี่ย ก็จะติดกับประเทศก็มีอียิปต์ซูดาน เอเอริเทรียจิบูตีซาอุดิอาระเบียแล้วก็เยเมนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีช่องแคบซึ่งมีความสำคัญที่เวลาที่เขาจะปิด ช่องแคบกันเนี่ยก็คือจะทำให้การเดินเรือเนี่ย มันมันโดนตัดสัญจรไปช่องแคบนั้นก็เป็นช่องแคบอยู่ตรงอ่าว เอ่อเอเดนแล้วก็อ่าวสุเอซนะคะ ที่จะไปทางยุทธศาสตร์การค้าของยุโรปซึ่งอังกฤษเนี่ยเขาจะคอยคุมตรงนี้เพื่อเพื่อไม่ให้ เอ่อเรือที่ จะผ่านตรงนี้มีมีปัญหาเพราะว่าไม่งั้นสินค้าของทาง อังกฤษเนี่ยก็จะจะขาดตอนไปหรือนานเพราะว่าถ้าไม่ได้ผ่านช่องช่องแคบตรงนี้ก็ต้องไปอ้อมต้องกินเวลาแบบ เกือบอีกเกือบอีกเท่าตัวค่ะแล้วก็มันจะเกิดการขาดแคลนอาหารรวมถึงอเมริกาเขาก็ส่งคนไปป้องกันตรงนี้ด้วย คราวนี้ว่าเมื่อวานนี้มันมีการยิงพวกเรือสินค้าแต่จริงๆเขายิงยิงมานานได้เดือนเดือนนึงแล้วแหละแต่เมื่อวานนี้จะ มีการเอาโดรนไปถล่มเรือสินค้าที่เขาบอกว่าเขาเน้นแต่ของเรืออิสราเอลแต่จริงๆก็ไม่ได้รวมอิสราเอลอย่างเดียวก็คือของอเมริกาแล้วก็ของพวกยุโรปด้วยนะคะคราวนี้ว่าทาง เรือที่ที่โดนถล่มไปเนี่ย ก็เป็น เป็นการสกัดเพื่อที่จะ เขาจะเหมือนกับว่ากลุ่มเนี้ยเขาต้องการให้ทางอิสราเอลเนี่ย เลิกการคุกคามตรงฉนวนกาซานะคะ ค่ะคราวนี้ว่าพอมาดูตรงทะเลแดงเนี่ยเราจะเห็นความสำคัญของเขามานานแล้ว เพราะว่าจริงๆมันเป็นเอ่อ ทะเลที่เค็มที่สุดในโลกเลย ซึ่ง ซึ่งมันก็น่าแปลกว่าทำไมตรงนี้มันจะต้องเค็มที่สุดแล้วก็มีสาหร่ายเยอะที่บางครั้งเนี่ย มันทำให้ดูเหมือนทะเลเนี้ยจะเป็นสีแดงในบางช่วงเวลาแต่ปกติก็คือเป็นสีของมหาสมุทรนี่แหละสีฟ้าสีน้ำเงินแต่บางช่วงเวลาที่เหมือนภูเขาที่ ภูเขา ที่ออสเตรเลียนะคะที่เป็นหัวสมองมนุษย์โบราณนั่นน่ะ เหมือนกันตรงนั้นก็จะเปลี่ยนสีบางทีก็เป็นสีแดงเป็น เป็นสีแล้วแต่ช่วง ช่วงเวลานะคะบางทีก็เป็นสีฟ้าสีอะไรแล้วแต่ช่วงเวลาซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์พิเศษของของของที่ทะเลแดงว่าทำไมบางทีมันก็เป็นสีแดงในในบางช่วงเวลานะคะ แล้วก็ที่ตรงเนี้ยที่ว่าจะมีข้างใต้เนี่ย เขาจะมีพวกปะการังเนี่ยเยอะเยอะมากๆเลยแล้วถ้าคนลงไปดูในสารสารคดีเนี่ย จะเห็นว่าข้างใต้จะมีพวกปะการังที่เป็นโครงร่างเหมือนเหมือนศพ เหมือนมนุษย์เหมือนทหารหรือเหมือนม้าหรืออะไรที่ที่ตรงกับที่คัมภีร์ไบเบิลที่พูดว่าเออ โมเสสเนี่ยโมเสสนี่เขาเคยเคยเป็น เป็นทาสอยู่ในอยู่ในอียิปต์นะคะแล้ว เขาบังเอิญไปฆ่ามันมันเป็นมีปัญหาคือโดนกดดันที่เห็นว่า เออคนอียิปต์เนี่ย กดดันชาวฮิบรูที่เป็นทาสในนั้นมากเขาก็เลย เขาก็เลยพาเขาก็เลยฆ่าคนอียิปต์ไปคนหนึ่งแล้วเขาเลยต้องพาคนหนีหนีมาพาคนฮิบรูเนี่ยหนีมาแล้วก็ต้องผ่านทะเลแดงเนี่ยแหละที่ว่า เออ ที่ว่ามีในคัมภีร์ไบเบิลบอกว่า น้ำทะเลแห้งเหือดลงไปแล้วก็โมเสสพาคนข้ามทะเลแดงมาได้แล้วทะเลก็ปิดกันเหมือนเดิมตรงนั้นนะคะซึ่งบางคนก็บอกมันมันไม่น่าจะเป็นความจริงไปได้ที่ว่าจะเกิดแห้งเหือดไปแต่ตามที่เขาวิจัยกันมามันจะมีช่องที่เป็นช่องแคบเล็กๆซึ่งถ้าช่วงที่น้ำทะเล ห่างแยกกันออกไปเนี่ยคนก็เดินเดินผ่านได้ ซึ่งซึ่งมันมันเป็นไปได้ตามตามหลักของทางภูมิศาสตร์ทางนั้นแล้วรวมถึง ช่วงที่ก่อนที่จะเกิดสึนามิด้วยที่เขามองว่าเวลาจะเกิดสึนามิน้ำทะเลเนี่ยจะแห้งเหือดไปแล้วก็ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ให้คนเนี่ยสามารถเดินผ่านไปได้เหมือนตอนที่เกิดสึนามิที่ที่ภูเก็ตนะคะที่มันจะแห้งเหือดไปเลยแล้วก่อนที่จะม้วนกลับมาเป็น เป็นคลื่นยักษ์ก็เหมือนกันที่เขาก็คาดว่าอาจจะเป็นช่วงก่อนสึนามิก็ได้แล้วบังเอิญโมเสสเนี่ยเขาติดต่อกับพระเจ้าได้เขาเลยรู้ว่าณเวลาตอนนี้จะข้ามทะเลแดงได้ แต่แต่ว่าพอไปดูข้างใต้เนี่ยก็จะเห็นคล้ายๆโครงกระดูกหรืออะไรที่เป็นม้าเพื่ออะไรที่เป็นของพวกอียิปต์ของฟาโรห์ซึ่งซึ่งตามไปแล้วตามไปไม่ได้เพราะน้ำทะเลลงมาก่อนนะคะ คนยิวก็เลยรอดขึ้นมาได้นะคะ ก็นอกจากตรงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ยังจะมีเรื่องราวว่า ตรงทะเลแดงเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่ที่ ที่ตอนนี้ เขาเป็นกังวลว่าทางยุโรปหรือทาง ฝั่งอเมริกาเหนือเนี่ยจะขาดแคลนอาหารก็เพราะว่าเรือสินค้าตรงนี้นะคะ คราวนี้ว่าพอมาดูตรงจักระโลกของเรานะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กับเรื่องตรงนี้นะคะ ที่ว่าตรงเนี้ยมันทำไมมันคุกรุ่นแล้วนอกจากทะเลนี่ทะเลแดงจะเป็นทะเลซึ่งเค็มที่สุดและยังเป็นทะเลที่ร้อนที่สุดในโลกด้วยนะคะ คือน้ำทะเลตรงนี้มันจะอุ่นร้อน มันไม่ได้เหมือนที่อื่นที่เป็นน้ำทะเลซึ่งอยู่ในอุณหภูมิปกติอ่ะคือตรงนี้มันมันมีความแปลกอยู่นะคะ แล้วก็ตามจักระของโลกนะคะ ก็จะเห็นว่า จักระที่มีปัญหาอยู่ก็คือจักระที่สี่กับที่ห้า ตรงที่สี่ก็คือตรง มหาพีระมิดของอียิปต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ที่ว่าก่อนจะเดินทางผ่านมาผ่านมาถึงทะเลแดงมันจะต้องผ่านภูเขาซีนายนะคะภูเขาซีนายเนี่ยจะเป็นภูเขาที่มีความแห้งแล้งมากมากเลย ที่อยู่ในอียิปต์แต่ความจริงภูเขาเนี้ยยาวไปถึงซาอุดิอาระเบียด้วยนะคะ มันมีบางวิจัยบอกว่า ภูเขาของโมเสสเนี่ยไม่ใช่ภูเขาซีนายของอียิปต์แต่เป็น เป็นภูเขาซีนายของทางซาอุดิอาระเบียเพราะว่าเขามันเป็นภูเขาที่ยาวมากๆแล้วเขาก็มีแต่เขาจะแบบปิดปิดบังไม่ไม่ไม่บอกว่า เป็นที่ซาอุดิอาระเบียเพราะว่าจะถือเป็นแหล่งที่เป็นความลับขั้นสุดยอดของเขานะคะ แล้วในซีนายเนี่ยมันจะเป็นทะเลทรายที่กว้างใหญ่ซึ่ง ซึ่งตอนที่โมเสสพาพาคนหนีมานะคะ คนก็ พวกทาสเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ถึงมันจะโดนทรมานไม่มีอะไรกิน หรือลำบากลำบนมันก็ยังดีกว่าที่จะมาตายที่ เอ่อ ทะเลทรายภูเขาซีนายนี่เพราะว่าพวกเขาอยากไม่อยากตายนะคะแต่โมเสสก็บอกว่า แล้วเราจะรอดเราจะผ่านไปเพราะโมเสสเขารู้ว่าเขาติดต่อกับพระเจ้าตลอดแล้วในช่วงทะเลทรายที่แห้งแล้งนั่นน่ะ พวกเขาเอ่อมีอะไรกินก็คือ ในว่าในคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าพระเจ้าก็ส่งนกให้บินมาเยอะเลยนะคะ เขาพวกชาวฮิบรูเนี่ยที่หนีมาก็เลยได้กินนกในช่วงที่ผ่านภูเขา ตรงนั้นนะคะ ก็วันนี้ก็คือจะให้ มาส่งพลังกันนะคะโดยปกติเราก็ เราก็ทำสมาธิแล้วก็ส่งพลังอยู่แล้ววันนี้ก็คือ จะให้ ให้เราเพิ่มพลังของเราคลีนล้างตรงจักระที่สี่และที่ห้าของเรา เพื่อให้เราเนี่ยมีพลังส่งไปที่จักระที่สี่ของโลก คือตรงมหาพีระมิด ตรงที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ตรงตรงจักระที่ห้านะคะ ภูเขาซีนายนะคะ ก็ให้ทุกคนนั่งในท่าที่สบายเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ให้ผ่อนลมหายใจออก ตามแนวทางของการฝึกของพลังจักรวาลนะคะ ครั้งที่หนึ่งเพื่อขับล้างสิ่งติดค้างข้างในก่อนนะคะ แล้วก็ให้สูดลมหายใจเข้าลึกยาวช้านะคะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึก กลั้นไว้ และผ่อนลมหายใจออก ยาวๆนะคะ ทำซ้ำอีกสองครั้งค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆครั้งที่สามนะคะ หายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ขณะนี้เราจะเห็นแสงสีขาวเพชรจากจักรวาลนะคะ ที่ส่องเป็นลำแสงลงมาสว่างจ้ามากๆเลยนะคะ ที่จักระเจ็ดของเรา ให้เราอัญเชิญเมอร์คาบ้านะคะ สามเหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือพีระมิดคว่ำอันหงายหงายอันนะคะ มาคุมร่างกายเราก่อนให้แน่นหนาค่ะ จากนั้นให้เราส่งความสุขจากจักระสี่ของเราเป็นความสุขกี่เรื่องก็ได้นะคะ ที่เรา pop up ขึ้นมา จะเป็นความสุขจากการให้ หรือความสุขที่เราได้เคยช่วยใครหรืออะไรก็ได้นะคะ ออกมาจากจักระสี่เพื่อคลุมเมอร์คาบ้าไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ แสงสีขาวเพชรจากจักรวาลนะคะ ลงมาผ่านจักระเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้ดันแสงสีขาวเพชรลงไปให้ลึกที่สุดนะคะ จะเสมือนว่าเราเนี่ยทิ้งดิ่งลงไปแล้วเราก็มีราก ยึดติดอยู่กับแม่ธรณีไกอานะคะ การฝึกสมาธิที่จะทำให้เราคอนเนคและเชื่อมต่อได้ดี คือเราจะต้องทิ้งดิ่งลงไป ที่จักระศูนย์หรือจักระ รากที่อยู่ใต้ผืนดินนะคะ แล้วก็เมื่อหลังคอตั้งตรงเอวตั้งตรงเนี่ย แล้วสมาธิลมหายใจไปพร้อมกันเนี่ย จะทำให้เราคอนเนคได้ดีค่ะ ขณะนี้เราจะขอน้อมเปลวไฟสีม่วงที่อยู่ในแม่ธรณีไกอาให้ขึ้นมา ที่จักระที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เปลวไฟสีม่วงที่เราน้อมมาจากแม่ธรณี สถิตที่จักระสี่นะคะ แล้วเราก็ขอน้อมเปลวไฟสีม่วงจากจักรวาลเบื้องบน ลงมาประดิษฐานที่จักระสี่เช่นกันนะคะ ลงมาผ่านลงมาที่จักระเจ็ด หก ห้า สี่นะคะ ตอนนี้เปลวไฟ สีม่วงทั้ง จากเบื้องบนและเบื้องล่างนะคะ ได้มารวมกันที่จักระที่สี่แล้วนะคะ ขอให้เปลวไฟสีม่วงนี้นะคะชำระล้าง ความทุกข์ในใจของคุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าเสียใจในอดีต ความเครียดวิตกกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราจะวางทุกอย่าง ให้หมดนะคะ ทั้งอดีตและอนาคต และอยู่กับปัจจุบันสักครู่นะคะ ด้วยเปลวไฟสีม่วง ให้เปลวไฟสีม่วงชำระล้าง สักครู่ค่ะ ของเรากับเบื้องบนนะคะ ให้เราขอบคุณหัวใจนี้ที่ยังเต้นอยู่ ขอบคุณหัวใจนี้ ที่เป็นความรักนะคะ ขณะนี้หัวใจของเราเบ่งบานไปด้วยความรัก ให้เราค่อยๆเคลื่อนเปลวไฟสีม่วงมาที่จักระที่ห้านะคะ เปลวไฟสีม่วงมาสถิตที่จักระที่ห้า หมุน ล้างไปนะคะ อย่างช้าๆ ชำระล้างความไม่ซื่อสัตย์ คำพูดที่โกหก ไม่จริงใจ คำพูดของการปิดบัง ไม่กล้าพูดความจริง คำพูดของการเลือกที่รักมักที่ชัง กลัวคนไม่ชอบใจ พูดเอาใจ พูดด้วยอัตตา พูดด้วยความยึดมั่นถือมั่น ให้เปลวไฟสีม่วง ชำระล้าง ความมีอัตตา จากคำพูดจากการหลงผิดของเรานะคะ ให้ชำระล้างทุกสิ่งให้สลายไป สักครู่นะคะ ให้คุณทำความรู้สึกที่จักระที่ห้านะคะ เราจะส่งพลังงานความรัก ความสุข ความเมตตาไปที่จักระที่ห้า เพื่อให้ จักระที่ห้าเนี้ยเปิดออกและได้รับพลังความรัก ที่ได้เราได้เต็มเปี่ยมแล้วจากจักระที่สี่ขึ้นมารวมกันที่จักระที่ห้านะคะ คำพูดด้วยความ รักด้วยความเมตตาพูดในสิ่งที่เป็นสัจธรรม เป็นแนวคิดดีๆ เป็นความรู้สึกดีๆ เราก็จะกล้าพูดกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่เป็นจริง พูดในสิ่งที่ดีงาม พูดจากใจ คำพูดของเราจะเหมือนคำพูด ของพระเจ้าที่อวยพร ให้ทุกสิ่ง ดีงามและเป็นไปตามทำนองคองธรรม เป็นคำพูดศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังของพระเจ้า พลังของความรักเมตตาจะสถิตที่จักระที่ห้าของเรานะคะ ณ ตอนนี้นะคะ จักระที่สี่ที่ห้าของเราได้มีพลังอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะคะ ให้เราส่งพลังของเรานี้ไปช่วยจักระที่สี่ของโลก แล้วก็จักระที่ห้าของโลก ซึ่งกำลังบอบช้ำแล้วก็ไม่ได้รับการดูแลเยียวยาในทางที่ถูก มีแต่ความคิดเครียดแค้นในส่วนของแต่ละฝ่ายนะคะ ให้เราเน้นส่งไปที่สองที่นี้ก่อน อันนี้อยู่ในขั้นตอนของสมาธิยังไม่ได้ร่วมส่งพลังภัยพิบัตินะคะ ให้เราส่งไปที่จักระของโลกก่อนนะคะ มันจะเป็นพลังออร่าดีๆ สีชมพูนะคะ ที่แผ่ออกจากจักระที่สี่และที่ห้าของเราไปที่จักระที่สี่แล้วก็ที่ห้าของโลกนะคะ ตามภาพในหน้าแชทเลยนะคะสองพื้นที่นี้เป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานแล้วนะคะ แล้วมันก็สืบเนื่องก่อถึงดินแดนแห่งพันธสัญญาซึ่งมีปัญหากันมา นานมาก ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกใครเริ่มใครไม่เริ่มนะคะ แต่ขณะนี้เราส่งไปด้วยความรักเพื่อให้ทุกอย่างยุติ แล้วก็ดำเนินต่อไปด้วยความรักนะคะ ตรงนั้นเป็นดินแดนแห่งความแห้งแล้งนะคะ ตอนนี้เราได้ส่งไปที่สองพื้นที่ที่เป็นจักระที่สี่ที่ห้าของโลกแล้วนะคะ ขณะนี้ให้เราดึงเส้นสายพลังงานกลับมาที่ตัวเราที่จักระที่สี่ของเราให้ครบเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มส่งพลังช่วยภัยพิบัติกันนะคะ ขณะงานของเราซึ่งเป็นทุกดวงจิตทุกเส้นสายที่เราดึงกลับมาครบสมบูรณ์หมดแล้วนะคะ เคลื่อนไปที่จักระที่หกแล้วก็เคลื่อนไปที่จักระที่เจ็ดกลับลงมาใหม่ เราจะส่งพลังระดับสี่ของเรานะคะ ให้คุมร่างกายของเราแล้วก็บ้านของเราตรงนี้ ให้ทุกคนที่อยู่ในบ้านของเรา รวมถึงตัวเรานะคะ มีสุขภาพที่ดี มีความสุข มีความก้าวหน้าปองดองนะคะ ให้แผ่พลังนี้ออกไปให้กับเพื่อนบ้านของเรา ให้พวกเราอยู่กันอย่างมีความสุขไม่จับจ้องกันนะคะ พลังนี้จะแผ่ขยายออกไปคุมประเทศเรา แล้วก็ทั้งโลกทั้งใบนี้เลยนะคะ โลกทั้งใบสว่างไสวด้วยความรักและความเกื้อกูล จากนั้นให้ส่งพลังขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศข้างบนนะคะ เพื่อให้ไปถึงในทุกดวงดาว ต้นกำเนิด ดวงดาวทุกดวงดาวที่ยังมืดมิดทุกกาแล็กซี่นะคะ และนำพลังดีๆตรงนี้ส่งให้กับแม่ธรณีเบื้องล่างลงไป ลึกลงไปที่อยู่ใต้ชั้นดิน ถึงภพภูมิต่างๆ ภพภูมิพญานาค แล้วก็นรกโลกันมหานรกให้ได้รับความชุ่มเย็นนี้โดยทั่วถึงกันนะคะ จากนั้นให้ดึงทุกเส้นสายพลังงานกลับมาที่จักระที่สี่นะคะ เมื่อนับครบให้ลืมตาขึ้นด้วยความแข็งแรงสดชื่น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ มีสิบสามท่านพอดีเลย เลขจักรวาลนะคะค่ะ